โอนเงินทำบุญเร็วกว่าโอนคืนเพื่อน ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าเพียงปลายนิ้วเราใช้มือถือโอนเงินให้กันในไม่กี่วินาที แต่สิ่งที่น่าพิจารณาคือ ทำไมเวลาโอนเงินทำบุญเร็วกว่าตอนที่ต้องโอนคืนเพื่อน เป็นเพราะศรัทธาในบุญหรือเพราะอะไรบางอย่างในใจที่เรายังไม่เห็น ลองมองลึกลงไป บางคนเห็นโพสต์วัดบอกบุญเรื่องสร้างพระสร้างโบสถ์ไม่กี่นาทีโอนเลยไม่ลังเล แต่เมื่อเพื่อนทวงเงินที่ยืมไว้บอกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวโอน แล้วก็เงียบไปหลายวัน นี่คืออะไรใจเรารู้แต่บางทีไม่ยอมรับ ในทางธรรมะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องเจตนาเป็นอันดับแรกเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เจตนาคือ กรรม การที่เราโอนเงินเร็วไม่ใช่บาปหรือบุญโดยตัวมันเองแต่เจตนาเบื้องหลังต่างหากที่เป็นกรรม หากเรารีบทำบุญด้วยศรัทธาจริงใจไม่คาดหวังผลตอบแทนนั่นคือบุญที่บริสุทธิ์ แต่หากเราทำบุญเพราะกลัวไม่ทำแล้วรู้สึกผิดหรือเพราะอยากได้โชคลาภ นั่นอาจเป็นบุญที่มีราคะหรือภวตัณหาแฝงอยู่ ในทางกลับกันการคืนเงินเพื่อนคือการคืนสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา การผัดผ่อนชักช้าหรือเลี่ยงหนีกลับเป็นบาปเล็กๆที่แสดงถึงความไม่ซื่อตรง การทำบุญคือให้ในสิ่งที่เป็นของเราโดยสมัครใจ การคืนเงินเพื่อนคือคืนสิ่งที่ไม่ใช่ของเราโดยหน้าที่ อันไหนควรรีบกว่ากัน ธรรมะในเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ความศรัทธาและการเห็นกิเลสในใจ สุดท้ายอยากชวนให้เราถามใจตัวเองว่า ทำไมเราทำบุญเร็ว ทำไมเราคืนเงินช้า ใจเรามีความสุขหรือไม่กับทั้งสองการกระทำนี้ เพราะในที่สุดแล้วบุญที่แท้ไม่ได้อยู่ที่ความเร็วในการโอน แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของใจในขณะนั้นต่างหาก ใจเราให้ใครนำศรัทธาหรือกิเลส เมื่อเราพบว่าการทำบุญเราเร็วกว่าโอนคืนเพื่อน ให้เราถามต่ออีกขั้นว่า ในชีวิตประจำวันใครเป็นผู้นำใจเราศรัทธาหรือกิเลส บางคนโอนเงินทำบุญเร็วมากเพราะไม่อยากพลาดโอกาสได้บุญ บางคนโอนเพราะกลัวไม่โชคดี บางคนโอนเพราะคนอื่นทำแล้วไม่อยากน้อยหน้า หากพิจารณาให้ดีเหล่านี้ไม่ใช่ศรัทธาที่แท้แต่เป็นกิเลสในคราบของบุญ ในทางตรงกันข้าม บางคนไม่ทำบุญเลยไม่ใช่เพราะไม่ศรัทธา แต่เพราะยังติดในความประหยัดยึดของหรือกลัวไม่พอใช้ ไม่ทำก็อาจเป็นกิเลส ทำก็อาจเป็นกิเลส ถ้าใจยังไม่ได้ถูกฝึก พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อใจเป็นผู้มีศรัทธาใจก็จะเป็นนายของกิเลส แต่เมื่อใจถูกกิเลสนำแม้จะทำบุญก็ไม่ได้ออกจากทุกข์ เพราะฉะนั้นอย่าดูแค่ความเร็วในการโอน ให้ดูความใสของใจในขณะนั้น เราทำบุญแล้วโล่งใจหรือฝืนใจ เราคืนเงินเพื่อนด้วยความรับผิดชอบหรือทำเพราะจำใจ เราตั้งใจรักษาสัจจะหรือแค่ทำตามความเกรงใจ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าใจเรานั้นมีธรรมหรือมีกิเลสเป็นผู้นำ โอนเร็วไม่ได้หมายถึงบุญ โอนช้าไม่ได้แปลว่าบาป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้น บุญที่แท้กับหนี้ที่ซ่อน เมื่อเราพูดถึงการทำบุญ หลายคนจะนึกถึงการให้ ให้วัดให้พระให้คนยากไร้ แต่ลึกๆแล้วเราให้ด้วยอะไร หากให้ด้วยศรัทธาและเมตตานั่นคือบุญที่แท้ แต่ถ้าให้ทั้งที่ ยังยืมเงินเพื่อนไม่คืน ยังผิดนัดค่าเช่าบ้าน ยังเลี่ยงหน้าคนที่เรามีพันธะ แบบนี้นั่นไม่ใช่บุญที่แท้ แต่มันคือการทำบุญบนฐานของหนี้ที่ซ่อนอยู่ในใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลพึงเป็นผู้ไม่มีหนี้มีความบริสุทธิ์ในทรัพย์ที่ใช้จ่าย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายหรือเงินทองแต่หมายถึงใจที่ไม่มีเวรกรรมติดค้างกับใคร เพราะหนี้ไม่ได้อยู่แค่ในบัญชีธนาคาร แต่ซ่อนอยู่ในใจในรูปของความละอายที่เราพยายามหลบ บุญที่แท้ต้องทำจากทรัพย์บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ ไม่ใช่ทำเพื่อกลบความรู้สึกผิด ยกตัวอย่างง่ายๆ คนหนึ่งยืมเงินเพื่อนแล้วโอนเงินทำบุญทุกวัน แต่หลบหน้าคนที่ให้ยืม แม้เงินนั้นจะไม่ใช่เงินของเพื่อนโดยตรง แต่จิตใจเขาไม่ได้สะอาดพอสำหรับบุญนั้น เพราะมีหนี้ในใจติดค้างอยู่ อีกคนหนึ่ง ไม่มีเงินจะทำบุญแต่ตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าคืนเงินตรงเวลาดูแลครอบครัว เขาอาจไม่ได้โอนเงินเข้าวัดแต่เขากำลังทำบุญทางโลกอย่างสง่างาม เพราะฉะนั้นอย่าเพียงแต่นับยอดโอนในแอป ให้เรานับด้วยว่า วันนี้เราได้ปลดหนี้ในใจไปบ้างหรือยัง บุญที่แท้ไม่ใช่จำนวนเงินที่โอน แต่คือความบริสุทธิ์ของทรัพย์และความซื่อตรงของใจ ส่วนหนี้ที่ซ่อนอาจไม่เห็นในบัญชีแต่หนักในใจถ้าไม่ชำระ ทำบุญแบบรู้ตัวปิดบัญชีเวรเปิดบัญชีธรรม เมื่อเราทบทวนใจว่าการทำบุญของเรานั้นทำด้วยใจแบบไหน เรากำลังเปิดบัญชีธรรมหรือซ่อนบัญชีเวรเอาไว้เงียบๆ บัญชีธรรมคืออะไร คือการสะสมความดีด้วยความรู้ตัวและความบริสุทธิ์ใจ เป็นบุญที่สร้างด้วยเมตตาศรัทธาและสัจจะ แต่บัญชีเวรคืออะไร คือสิ่งที่ค้างคาเป็นหนี้กรรมเป็นความผิดที่ยังไม่แก้ไข บางครั้งไม่ได้อยู่ในรูปของเงินทอง แต่อยู่ในรูปของคำพูดที่ล่วงเกิน การผิดสัจจะ การหลอกลวง การละเลยหน้าที่ สิ่งเหล่านี้คือเวรที่ซ่อนอยู่ บางคนถามว่าทำบุญแล้วทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น ทำไมยังมีอุปสรรคยังรู้สึกอึดอัด คำตอบอาจอยู่ที่ เราทำบุญในขณะที่ยังเปิดบัญชีเวรกับใครบางคนอยู่ จะดีแค่ไหน ถ้าเราทำบุญแล้วพร้อมกันนั้นก็ปิดบัญชีเวรที่ค้างไว้ ขอโทษคนที่เคยทำให้เสียใจ คืนเงินที่ยืมมาแม้เป็นจำนวนน้อย พูดความจริงกับคนที่เราหลบหน้า เริ่มต้นรับผิดชอบสิ่งที่เราเคยละเลย นั่นแหละคือการเปิดบัญชีใหม่ บัญชีแห่งธรรม ชีวิตจะเบาขึ้นทันทีไม่ต้องรอผลบุญชาติหน้า เพราะเราได้ยกหนี้ในใจออกแล้ว ทำบุญให้เป็นไม่ใช่แค่ให้มาก ให้ด้วยความรู้ตัวให้ด้วยความใส่ใจ และถ้ามีเวรให้ปิดด้วยการยอมรับขอขมาชดใช้ นั่นแหละ บุญแท้ที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน